ในโลกดิจิทัลที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ รู้หรือเปล่าครับว่ามันมีภัยคุกคามขนาดมหึมาที่มองไม่เห็น คอยซุ่มโจมตีเราอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ถึงสิ่งที่เรียกว่ากำแพงภัยไซเบอร์กว่า สองจุดสอง ล้านด่าน ที่กำลังปิดล้อมประเทศไทยเราอยู่
สองจุดสอง ล้าน โอ้โห เป็นตัวเลขที่เห็นแล้วต้องตกใจเลยใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติตัวทั่วไปนะ เบื้องหลังของมันคือจำนวนภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่พุ่งเป้ามาที่คนไทยโดยตรง ในทุกๆ ครั้งที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเลยครับ
เอาละครับแล้วไอ้ตัวเลขที่มันดูมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ และมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์ความปลอดภัยทางไซเบอร์ของบ้านเราบ้าง
ข้อมูลนี้มาจากรายงานของบริษัทความปลอดภัยไซเบอร์อย่าง Kaspersky ครับ และที่น่าทึ่งก็คือตัวเลข สองจุดสอง ล้านครั้งเนี่ย คือจำนวนภัยคุกคามที่ระบบของเขาตรวจจับแล้วก็สกัดเอาไว้ได้ ในเวลาแค่ สาม เดือนเท่านั้นเองครับ ใช่ครับ แค่ไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลองนึกภาพตามสิครับว่ามันเยอะขนาดไหน
ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมเป็นหลักล้านในไตรมาสเดียวแล้วเนี่ย ลองซอยย่อยลงมาดูดีกว่าครับว่าถ้าคิดเป็นรายวันล่ะ เวลาที่เราเล่นเน็ตกันอยู่ทุกวันเนี่ย เรากำลังเจอกับอะไรกันอยู่
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่การโจมตีที่แบบนานๆมาทีนะครับ แต่มันเหมือนกับพายุฝนเลยครับ คือมันกระหน่ำลงมาแบบไม่หยุดหย่อน การโจมตีมันเกิดขึ้นต่อเนื่อง ทุกวันทุกชั่วโมงเลย และพอหารเฉลี่ยออกมานะครับ ตัวเลขที่ได้คือ วันละ สองหมื่นสี่พัน ครั้ง สองหมื่นสี่พัน ครั้งต่อวันครับ คิดภาพง่ายๆ ก็คือในทุกๆ ชั่วโมง มีความพยายามโจมตีทางไซเบอร์ในประเทศไทยเราเนี่ยมากกว่า พัน ครั้ง คือความเสี่ยงมันไม่ได้อยู่แค่ใกล้ตัวแล้วล่ะครับ แต่มันแทบจะเกาะติดเราไปทุกที่ที่เราออนไลน์เลย
แล้วการโจมตีวันละสองหมื่นกว่าครั้งเนี่ยเขาใช้วิธีไหนกันบ้างนะ เรามาลองเปิดกล่องเครื่องมือของแฮกเกอร์ดูกันดีกว่าครับ วิธีแรกเลยที่ฮิตมากๆนะครับก็คือ phishing พูดง่ายๆ ก็คือการตกปลานั่นแหละครับ แต่เหยื่อคือข้อมูลของเรา ลองนึกภาพตามนะครับ มีอีเมลหรือ เอส เอ็ม เอส เด้งขึ้นมาทำทีเป็นธนาคารหรือบริษัทส่งของที่เราเพิ่งสั่งไปเป๊ะๆเลย บอกให้เราคลิกลิงก์ด่วนเพื่ออัปเดตข้อมูล พอเราคลิกปุ๊บ กรอกข้อมูลส่วนตัวหรือรหัสผ่านเข้าไป เสร็จเลยครับ โดนขโมยข้อมูลไปเรียบร้อย เป็นวิธีที่แนบเนียนแล้วก็อันตรายสุดๆ
อีกตัวหนึ่งที่โหดไม่แพ้กันเลยก็คือ ransomware หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า malware เรียกค่าไถ่ครับ เจ้านี่มันจะร้ายกว่า คือมันไม่แค่ขโมยข้อมูลนะ แต่มันจะเข้ามาจับข้อมูลเป็นตัวประกันเลยครับ ล็อกไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราทุกอย่าง รูปภาพ งานเอกสาร เปิดไม่ได้เลยครับ จนกว่าเราจะยอมจ่ายเงินค่าไถ่ให้มัน โหดมากครับ
เห็นไหมครับว่าแค่คลิกเดียวจริง ๆ มันอาจนำมาซึ่งความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้เลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ทั้งกับคนธรรมดาอย่างเราๆแล้วก็กับองค์กรใหญ่ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะเสียเงินในบัญชี ข้อมูลส่วนตัวหลุดออกไป โดนเอาไปทำเรื่องเสียหาย ซึ่งก็แย่มากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับองค์กรแล้วก็ โอ้โห อันนี้คือหายนะเลยนะครับ ธุรกิจอาจจะต้องหยุดชะงักไปเลย คิดดูสิครับว่าระบบล่มดำเนินงานต่อไม่ได้ ข้อมูลลูกค้ารั่วไหลอีก ความเชื่อมั่นที่สร้างมาหายวับไปกับตา แล้วยังต้องมาเสียเงินมหาศาลเพื่อกู้ระบบกลับมาอีก หนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกลัวแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะทุกปัญหามีทางออกเสมอ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะสร้างกรอบป้องกันดิจิตอลที่แข็งแกร่งให้ตัวเองกันได้ยังไง คือสิ่งที่รายงานฉบับนี้ชี้ให้เห็นชัดมาก ๆ เลยก็คือ การป้องกันตัวเองในโลกไซเบอร์เนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องทำซึ่งมันเริ่มจากเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวเรานี่แหละครับ เช่น การตั้ง password ให้มันเดายากๆหน่อย เปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ชั้น หรือที่เรียกว่า two factor และหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือคิดก่อนคลิกเสมอครับ ไม่ว่าลิงก์นั้นมันจะดูน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตาม เพราะการตระหนักรู้ของเราเนี่ยแหละครับ คือกรอบป้องกันด่านแรกที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ลองคิดกันดูนะครับว่า ในโลกดิจิตอลที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบนี้ เกราะป้องกันที่ดีที่สุด มันคือเทคโนโลยีสุดล้ำ หรือมันคือความรอบคอบของเราเองกันแน่ครับ